ลมดีคักเนาะปูเนาะ ลมเย็นบ่อยๆเลย บ่ฮ้อนบ่เอาเนาะปูเนาะ ปูครับ ผมบ่าวหน่อง มื้อนี้ บ่าวหน่องจะมาขอโชคกับปู อย่างเป็นทางการเลยได้ปูงวดแรกได้ปูงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนเด้อปูเด้อเข้ามารับโชคขอบุญบารมีหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่อง มอบโชคให้ทุกคน หลายคนที่เพิ่นเป็น สะพานบุญ มาซอย สร้างศาลาแห่งนี้แล้วก็ สายบุญหลายๆคนกว่าสิมาถึงมื้อนี้ได้ บ่ได้เป็นของบ่าวหน่องผู้เดียว เป็นของทุกคนครับที่ซอยกัน ขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสุผู้สุคน คือที่เคยให้มาเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ลมดีแห้งปูมื้อนี้ บ่ฮ้อนบ่เอาเลย เดี๋ยวสิหา เซียมซีมาไว้อยู่ดอกเพื่อคนไปไทยมา เพิ่นมาขอโชคเนาะบ่าวหน่องก็ เอาธูปไปให้เพิ่นอยู่ ปู เลขธูปที่บ่าวหน่องจุด ขอโชคในมือนี้ โค้งสุดท้ายแล้วปู ขอให้มาได้สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดเด้อปู สาธุสาธุขอให้ถูกไปนำกันเด้อปูเด้อเพราะได้มีเงินใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างกัน อยู่ที่บุญบารมีปูสิเพชรให้ลูกหลานนั่นล่ะ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องขอโชคปู่งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับงวดแรกที่ขอปู่แบบเป็นทางการเลยงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา กระท่อมแห่งนี้เป็นความภาคภูมิใจของทุกคนครับบ่แม่นของบ่าวหน่องผู้เดียวของทุกคนที่เพิ่นร่วมบุญกันเนาะครับเนาะกันบ่มีสายบุญก็คงบ่มีมื้อนี้ครับเดี๋ยวไปลุ้นโชคนำกันครับว่ามื้อนี้ปู่สิให้ตัวใดงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดครับผมเลขธูปตัวแรกหมายเลขสามครับเลขธูปตัวแรกหมายเลขสามดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับสาธุสาธุงวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใดปู่จะให้ตัวใดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะครับเนาะผู้ใดหากเคารพปู่กันขอให้ได้ได้โชคไปนำกันกระท่อมแห่งนี้เป็นความภาคภูมิใจของทุกคนครับผมที่เขามาร่วมบุญกันผู้ใดร่วมบุญกันกันปู่หนุนนำทุกสิ่งทุกอย่างครับเปิดโชคเปิดดวงให้ลูกหลานสู่คนถึงผู้ใดบ่ได้ร่วมก็บ่เป็นหยังครับขอแต่ว่าให้ศรัทธานะครับให้ศรัทธาปู่ด้วยใจจริงถ้าศรัทธาปู่ด้วยใจจริงครับปู่เห็นครับปู่เขาจะให้โชคนะครับเนาะนี่ครับฝาเอ็มร้อยที่บ่าวหน่องถวายปู่สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสองครับเลขฝาเอ็มร้อยสี่หนึ่งสองเลขถูกตัวแรกหมายเลขสามแต่ไปรอลุ้นเลขถูกตัวที่สองตัวที่สามเป็นนำกันครับผมสาธุสาธุหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับผมโดยเบิ่งเลขถูกตัวที่สองครับผมเลขธูปตัวที่สองหมายเลขเก้าครับนะของวดนี้ก็แม่นแตกโหลดครับถูกนะเห็นไหมครับถูกแตกอีกแล้วครับถูกแตกอีกแล้วเลขถูกตัวที่สองหมายเลขเก้าครับผมสามเก้าสามเก้าครับเลขงามครับสามเก้านะถูกแตกอีกแล้วนะเห็นบ่นะอืมบ่แน่เด้อครับเด้องวดนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดงวดแรกของปู่สาธุสาธุคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับสามเก้าครับผมเลขติดเก่านี่เลขดังได้ปู่ดังแห้งได้เลขติดเก่านี่ บ่เนี่ยได้เนาะปู่อาจจะให้มาตรงๆสามตัวตรงๆคือลูกหลานขอไว้เนาะปู่เนาะ สามเก้าครับเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามครับผม สามเก้าครับผมเลขธูปตัวที่สองสาธุสาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นตัวที่สามครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ ธูปแตกคักแห้งครับ พูดมึงจ้ะ ธูปแตกครับธูปแตกดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ อืมมึงเดี๋ยวครับธูปแตกออกเลย ขาดออกเลยไหม
ครั้งแรกบ่นี่
เลขก็ ขอเธอแรกที่เป็นทางการนอกนั้นมีแต่มาซองเบิงเลข ที่ เอฟ ซี เพิ่นมาจุดไว้ แต่มื้อนี้งวดนี้บ่าวหนองขอเองเลยครับ ธูปแตกครับธูปแตกมึงที่ละครับ โอ้ยแตกแตกคักนะครับ ฝาเอ็มร้อยสี่หนึ่งสองครับสี่หนึ่งสอง ธูปครับธูปแตกครับ อืมปู เอาให้แตกเลยเด้อปูเด้องวดนี้เด้อเอาให้แตกคือธูปเด้อปูเหยียบไว้คักๆเลขนั่นเหยียบไว้คักๆเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามหมายเลขสองครับ สามเก้าสองครับผม หาซื้อได้บ่เนาะบัดนี้สามเก้าสองนี่เนาะ สามเก้าสองนี่ซื้อได้บ่เนาะเก้าสองนี่มันก็ตรงกันกับเลข ทะเบียนรถอีหลาหน่อยได้นี่ เก้าสองศูนย์เก้าสอง แต่ว่า เบิ่งเด้อ เลข เลขธูปตัวที่สามมันหลุดออกคือเลขศูนย์ได้บ่นี่ ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสองได้เลยเด้นี่ นี่ครับเลขธูปขาดออกครับเป็นคือเลขศูนย์นี่
ให้ เอฟ ซี เพิ่นแนมเอา
อ่าเดี๋ยวบ่าวหนองสิแปลตัวเลขแล้วก็ เอฟ ซี มองเอาเด้อครับเด้อว่า มักตัวใด
โชคไผมันมัน
โศกไผหมานมันเด้อเพิ่นว่าเจ้าแม่มาโศกไผหมานมันนะครับอ้าว สามเก้าสองหรือศูนย์เก้าสองก็ได้ครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ด มีโชคไปนำกันสุผู้สุคนกำเงินแสนกำเงินล้าน กำเงินหมื่น ขอซื้อตัวใด ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนครับผม
ปู่สิสร้างกระท่อมสวรรค์
สาธุสาธุ กระท่อมแห่งนี้เป็นลานบุญล่ะครับเป็นลานบุญเป็นความภาคภูมิใจของลูกหลานเด้อปู่ ปู่เพิ่นร่วมบุญมา เพิ่นมีความสุขแห่งได้เห็นกระท่อมปู่นี่ สาธุสาธุขอให้ทุกคนจงโชคดีได้รับโชคก้อนใหญ่ไปนำกัน
มาอยู่ อยู่บ่ทันพอเดือน
สวัสดีครับนี่ขนาดปู่มายังพันอยู่พอเดือนได้เทพื้นแล้ว ต่อไปก็สิมาเรื่อยๆเนาะปู่เนาะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวสิกันได้โชคก็สิได้มาเรื่อยๆก็สิให้มาสร้างเรื่อยๆเพื่อจะให้ปู่งาม
ทายก็บ่ไหว้กราบแล้ว
นะครับเนาะสาธุสาธุขอให้ทุกคนโชคดีครับผม